นี่ขึ้นมาก็ตรงนี้ครับมาแดดออกจ้าเลยครับโอ้โหสวยต้นไม้ นี่ ต้นชบาต้นชบาใบด่างครับโอ้โหสวย โอ้โหดูใบครับ โอ้โห สวยมากๆนี่ นี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ภูด่าง แดดออกจ้าแล้วครับโอ้โหสวยบรรยากาศ โอ้โห ชุ่มฉ่ำเลยยังมีหยดน้ำตกอยู่ นี่ครับมาชมมาดูครับโอ้สวย นี่ก็ดอกหญ้าเล็กๆสวย ดอกหญ้าเล็กๆสวย ดอกหญ้าเล็กๆสวยมากเลย โอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศ โอ้ สวยมากเป็นกอขึ้นเป็นกอพอเลย นะ นะ ขึ้นเป็นกอพอเลยนะ นะ นะ บอนสีครับบอนสีบอนสีสวยๆนี่ โอ้เยอะเลยครับ นี่ครับ โน่นพระอาทิตย์ขึ้นสวยเลยโอ้โหเจ๋วเลย นี่ครับ นี่ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ สวยครับสวย มาชมมาดูครับ โอ้โหบรรยากาศ นี่โดนแดดออกจ้าสวยยิ่งสวย โอ้โหนี่ บรรยากาศดีมาก นี่ โน่นไปโน่นเลยไป โอ้โหนี่สนาดูนะ นี่ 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 นะ โอ้โห ไปสวยพูดไปสวยครับ พูดไปสวยเยอะเลยนี่ มาชมมาดูครับนะ สวยสวย สวยๆนั่นเลย นี่ นี่ครับใบสวยๆนี่โอ้โห นี่ครับพืชใบสวยๆเลยกุมารดำเรียกทรัพย์ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ ก็มีดอกไม้แทรกอยู่ นี่ สวยๆนะมาชมมาดูมันขึ้นไปบนโน้นได้อีกนะบนโน้นบนโน้นบนโน้น นะเดี๋ยวไปชมมาดูนะ สวยโอ้โหนี่ครับบรรยากาศ สวยมากนี่ นี่ครับใบไม้สวยๆครับ นะ มาชมมาดูครับเยี่ยมมากๆ โน่นโอ้โห เยี่ยม นะโอเคนะ โอเคโอเค นะเดี๋ยวไปต่อนะเดี๋ยวไปชมกันต่อนะ นะโอเค ขึ้นไปบนโน้นนะ